สตาร์ทแล้ว มันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้เลย เดินหน้าได้ครับ ถอย ผมกราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมมอด Racing วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Mio อะไร ไม่รู้ครับ แต่ตัวนี้ ลูกค้าบอกว่า มีปัญหา ขี่ไปเฉยๆนะ ไปจอดไว้เฉยๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร เขาบอกว่าเวลาสตาร์ทแล้ว มันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีแบบ เข็นถอยหลังไม่ได้ แต่เดินหน้าได้ แต่ถอยไม่ได้เลย ดูเลย เดินหน้าได้ครับ ถอย ครับ นี่แหละ เป็นแบบนี้เลย ผมก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นที่สายพานขาดนะ เดี๋ยวถ้าใครเพื่อนๆคนไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นอะไร อ้าวเอาละครับ นี่คือแจ็คพอตครับ สายพานไม่ขาดนะฮะ เป็นที่อะไรนะครับ เวลาสตาร์ทถึงไปเลย เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันครับว่าเป็นที่อะไร ครับก็เราก็รู้สาเหตุแล้วแตกครับ
จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้แตก มันก็เลยทำให้เวลา เดี๋ยวผมจะ เล่าระบบการทำงานของมันคร่าวๆนะครับนะ สังเกตที่เราหมุนล้อตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะหมุนนะครับ ตัวนี้หมุนหลังก็จะหมุน แล้ว พอตัวนี้ เข้าไปเนาะ ปั๊บ นี่เข้าไป ตัวนี้มันจะยังปกติแล้ว ล้อมันจะยังหมุนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาขาติดไว้หรือมีเราเบรกไว้มันก็จะไม่ไปนี่ฟังเสียงนะครับนี่ เหมือนจะดิ้นไปตลอดนะครับเพราะว่ามันลูกปืนมันแตก เพราะว่าหลักการของมันแล้วคือ เวลาเราสตาร์ทปกติสายพานตัวนี้ก็จะหมุนได้ตลอดปกติเลยครับเพราะว่ามันมีลูกปืน เพราะว่าเรายังไม่ได้สวมตัวนี้เข้าไปเพราะว่าตัวนี้มันจะมีเฟืองที่ปลายใช่ไหมครับ เฟืองที่ปลายตัวนี้มันจะมีแกนตัวนี้ ที่จะทำให้ตัวนี้นี่มาเข้ากับเฟืองตัวนี้ จะทำให้ตัวนี้แล้วพอหมุนไปแล้ว ตัวก้อนคลัตช์ตัวนี้ก็จะมาติดกับตัวนี้นะครับนี่ มันติดกับตัวจานตัวนี้ทำให้ จานตัวนี้ติดกันแล้วก็ ตัวนี้จะไปเกาะที่เฟืองตัวนี้นี่ตัวนี้ล็อกกันไว้มันก็จะทำให้ล้อหมุนนะครับนี่ แบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ารถยังสตาร์ทอยู่แบบที่เราดูเมื่อกี้นะครับเหมือนที่ผมสตาร์ท มันน่าจะไม่ดับแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดลูกปืนไม่แตก ตัวนี้ก็ยังจะหมุนไปได้อยู่นี่เห็นไหม หมุนได้นะครับโดยที่เราตัวนี้ไม่ต้องหมุนก็ได้นี่ สายพานก็จะหมุนอะไรปกติเวลาเราสตาร์ทจะหมุนรอบๆมันปกติเลย มันจะไม่ทำให้เครื่องดับเหมือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่แล้วเราสตาร์ทปั๊บ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูครับสตาร์ทปั๊บมันก็จะดับเลยนะครับ นั่นแหละครับมันจะเป็นประมาณนั้น ผลสรุปคือลูกปืนแตกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่รู้ว่าจะมีร้านอะไรร้านไหนเปิดไหม เดี๋ยวเราซื้ออะไรมาใส่ประกอบเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งครับนี่ครับลูกปืนตัวนี้ลูกปืนเข็มตัวนี้แตกเห็นไหม เปลี่ยนลูกนี้ ใช้งานได้ครับ นี่ตัวนี้ของใหม่ เวลาเราตอกออกก็ตอกออกปกติครับ นี่หัน หาอะไรมาลองนะครับเราก็ใช้เหล็กอะไรตอกลงไปเลยครับ ผ่านตรงนี้ ออกง่ายๆ ครับนี่เราก็ใส่เสร็จแล้วครับผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ เราอย่าลืมเอาจระบีเข้าไปข้างในด้วยนะครับอัดจระบีเข้าไปเอามือ มันเวลาเราใส่มันจะได้หมุนลื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สปริงเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับได้แล้ว ขออภัยครับ โอเคได้แล้ว แล้วเราก็ หมุนเข้าไปให้สุดแล้วก็ตอก ใช้เหล็กสกัดตอกเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จครับประกอบได้ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูทดลองกันเลยครับ ว่ามันจะหมุนได้ไหม สามารถถอยหลังได้ไหมครับ เข้าไปปั๊บ ลื่นนะครับ ลื่นนะ หลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนมาแล้วนะครับ ลื่น ลื่นเลย ปกติถ้าเราจับตัวนี้ไว้ มันจะถอยหลังไม่ได้ใช่ไหม หมุนได้ครับผม หมุนได้ครับ พอเปลี่ยนลูกปืนแล้ว เนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันเลยครับ ครับก็เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูกันเลยครับ ตอนแรกนะครับสตาร์ทล้อมันจะหมุนไปหน้าเลยนะเรามาดูกันครับ นี่นะครับพอสตาร์ทแล้ว ไม่หมุนหน้านะครับไม่หมุนหน้า ดูนะครับว่าเราจะถอยหลังได้ไหม หมุนดังถอยหลังได้นะครับ ไม่ติดทางนะครับ โอเคนะครับโอเคถอยหลังได้ ครับก็ แสดงว่าสำเร็จครับ นี่ สาเหตุก็คือลูกปืนตัวนี้แตกครับผม ลูกปืนเข็มตัวนี้เนาะ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ